สรุปเย็นนี้ว่างไปดูหนังด้วยกันไหมครับ
พี่ไปคุยงานต่ออะ ไว้วันหลังนะ
ไม่เป็นไรครับ อย่าลืมทานข้าวด้วยนะ
นานๆ จะได้ออกมาทานข้าวกับพี่สักทีนะครับ
เพราะว่าฉันคิวทองใช่ไหมล่ะ นี่ฉันกินข้าวกับเธอเสร็จ ฉันก็ต้องไปประชุมงานกับลูกค้าต่อ ข้าวก่อนอะเทเธอ ยังรู้สึกผิดไม่หายเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ แค่ได้ออกมาทานข้าวกับพี่ บรรยากาศดีๆ วิวสวยๆ แล้วก็คนสวยๆแบบพี่เนี่ย แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว
เธอก็ชมกันบ่อยเกินไป พี่ไม่รู้ว่าอันไหนคือเรื่องจริง อันไหนคือเรื่องโกหกแล้วนะรู้ปะ